ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย Soluna Vios คือทุกสิ่งเป็นทุกอย่างครับ
ใช่แล้วค่ะในช่วงที่แล้วนะคะ เราได้พูดคุยถึงเรื่องของการแสดงนั่นก็คือบูชาพระ
ครับ
พระพิฆเนศค่ะ
พิฆเนศนะคะและตอนนี้เราก็ได้มี
นี่องค์พระ
เขาเรียกว่าเหรียญไหมคะ เป็นเหรียญพระพิฆเนศ
เป็นทั้งองค์แล้วก็เป็นเหรียญด้วยค่ะ
นะคะ ที่คุณนุ่นมีสะสมอยู่
ค่ะ
ไปไหนมาไหนพอใครรู้ก็เขาจะให้มา
ก็จะมีส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็บางทีไปงานนะคะแบบว่าที่ไหนเขาจะทำแล้วเขาก็จะให้มาค่ะ
ค่ะ เก็บไว้ที่ไหนบ้างคะ
ก็จะมีทั้งที่รถที่บ้านค่ะบางทีรถพี่ด้วยแจกจ่ายไปทั่วอะไรอย่างเงี้ย
นี่เห็นบอกว่าเนี่ยเฉพาะที่เห็นเนี่ยจะอยู่ในรถซะส่วนใหญ่ค่ะ
โอ้แสดงว่ามีหลาย
ใช่ค่ะ
คุณ
องค์เลยใช่ไหมครับ
เยอะค่ะเยอะ
นี่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ค่ะได้มาจากไหน
ค่ะ
ตรงนี้ได้มาอย่างไงบ้างฮะ
บ้างคะเนี่ย นี่อันนี้แปลกมากเลยค่ะให้น้องนุ่นเป็นคนเปิดให้ดูดีกว่า
ค่ะ เหมือนเป็นหนังสือ
ทำเป็นเหมือนหนังสืออะค่ะคุณ
ใช่มีบท
มีบทสวดด้วยป่ะครับ
คาถาบูชาด้วยค่ะ ได้มาจากดาราภาพยนตร์ค่ะอันนี้
อ๋อ ไปงาน
อ๋อนี่ครับเป็นหนังสือคล้ายๆหนังสือสวดมนต์และข้างในก็มีองค์
ค่ะ ใช
ค่ะ
พระพิฆเนศอยู่
่ ค่ะ
และอีกองค์หนึ่งเป็นองค์ทองสวยงามมากเลยค่ะ
อันนั้นก็สวยมาก
ให้น้องนุ่นหยิบอันนี้ใช่ไหมคะ
ทำด้วยทองคำแท้เลยใช่
ค่ะ
รู้สึกจะเป็นอันนั้น
ไหมอันนั้น
<laughs> มือยาวมากเลยค่ะน้อง
ข้างในเป็นสามกษัตริย์มีพ่อแก่แล้วก็พระพิฆเนศแล้วก็เลี่ยมทองนี่ได้จากวัดไผ่ล้อมค่ะเขามีพิธ
ค่ะ อืมี
เขาทำพิธีไหว้ครูแล้วเขาก็ทำแจกให้
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็มีแบบว่าหล่อพระอะไรเงี้ยก็ไปร่วมแจมกับเขาค่ะ
มาบูชาใช่ไหม
ค่ะก็ได้
อืม
ก็ได้มา
มานะคะ
ครับ
สวย
แรกเริ่มเดิมทีก็คือจากวิทยาลัยนาฏศิลป์
จากวิทยาลัยนาฏศิลป์ค่ะเพราะว่าที่วิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยจะมีพระพิฆเนศองค์ใหญ่มากแล้วก็ใครผ่านมาผ่านไปต้องไหว้มีทั้งโบสถ์ไหว้โบสถ์ก่อนแล้วก็เดินมารอบก็จะมาไหว้พระพิฆเนศด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะจนถึงปัจจุบันนี้นะคะเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงก็ไม่ได้ทำให้ ความเคารพนับถือพระพิฆเนศของน้องนุ่นลดน้อยลงเลย
ครับ
เราคุยเรื่องงานดีกว่าเรื่องงานเรื่องแรกที่น้องนุ่นเข้ามาเล่นละครคือเรื่อง
ค่ะ ปอบผีฟ้าค่ะ
ที่มาเล่นเรื่องนี้ได้ก็เพราะมีการไล่รำ
เขารำได้หรือเปล่า
ผมก็เป็นศิษย์นาฏศิลป์เป็นก็ยังเกี่ยวเนื่องกับเรื่องการรำอยู่ได้เพราะ
<laughs>
ค่ะ
การรำเลยใช่ไหมฮะเรื่องนั้น
อันนี้ต้องถามคุณแดงค่ะแต่ว่าก็ถือว่า พอเรามีพื้นฐานรำเนี่ยมันก็จะง่ายต่อการเล่นด้วยค่ะ
ครับ ซึ่งในเรื่องนั้นก็ต้องมีรำเป็นฟ้อนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นฟ้อนผีฟ้าค่ะแต่ว่ามันไม่มีเป็นเพลงที่ว่าแน่นอนเลยค่ะเป็นท่าที่เขาสอนให้อีกทีนึงค่ะ
ครับ ก็เรียกได้ว่าเริ่มต้นด้วยการรำ
ทางอีสานค่ะ
ค่ะ การรำอาจจะไม่เป็นรองใครเพราะว่าเรียนมาแต่ถ้าการแสดงล่ะคะเรื่องแรกเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหที่โหลเลยมั้งคะ
จำได้ไหมสมัยนั้นตอนเริ่มแสดงใหม่ๆ
จำได้ค่ะคือแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วเวลามองกับคนที่เล่นเนี่ย
ครับ
จะไม่มองหน้าพี่หนุ่มแบบอย่างเงี้ยก็จะ
ทำไมอ่ะ
ตายอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้ว่าต้องเล่นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ มองอะไรอย่างเงี้ยจะแบบตาไม่อยู่นิ่งเลยอะค่ะ
แล้วมีใครสอนให้ไหมคะเป็นครูให้ไหมคะ
ก็มีอาดาวค่ะคุณดวงดาวจารุ
คุณดวงดาวจารุจินดา
สอนยังไงฮะตอนนั้นคุณพี่คุณดาว
โอ้ยช่วงนั้นมันเนื่องจากว่าเป็นละครที่ถ่ายไปออกอากาศไปเอาบทมากลางเลยค่ะที่บ้านอา
ครับ
เรียนตรงนั้นเลย
ดาว
นี่คือปอบผีฟ้าอะไรป่ะฮะ
ใช่ค่ะวันว่างที่ไม่ได้ถ่ายเนี่ยก็คือเอาบทไปกลางแล้วก็เล่นเล่นให้อาดาวดูค่ะอาดาวก็จะบอกเอออันนี้ไม่ได้นะต้องเล่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ให้เล่นเล่นดูให้อาดาวดูค่ะ
เป็นแบบนี้อยู่นานไหมคะ
เรียกว่า
ไม่นานเท่าไหร่ค่ะช่วงที่พอมีเวลาพอหลังจากนั้นก็ไม่ได้เรียน
เริ่มชิน
ติวเข้มติวเข้มไปเรื่องแรก
ใช
ค่ะ
่
ก็เล่นมาถึงวันนี้ก็เล่นหลายบทบาทมาก
ค่ะ
คิดว่าถนัดบทไหนมากที่สุด
บทชอบบทชีวิตค่ะมันได้เล่นอะไรเยอะแล้วก็แบบ มันมีคิดมันมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ปวดหัวเหรอ
เออร้องไห้แบบ
มีเหมือนกันค่ะเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วปวดหัวก็มีเหมือนกัน
เออ เพราะเห็นนักแสดงบางท่านเป็นนางเอกอ่ะเขาจะถ่ายบทร้องไห้ตั้งแต่เช้ายันมืดก็ยังร้องอยู่นะ
โดน อืม
เหมือนร้องแก้บนเลยอะ
ล่าสุดถ่ายเบรดค่ะ10 กว่าซีนร้องหมดทุกซีน
เห็นไหม
เห็นไหม
เครียดไหมคะ
วันเดียวนี้มาเลยว่าวันนี้ตั้งใจมาเลยว่าจะต้องมาร้องไห้รู้มา
อีกวันตาปิ้นเลยตาบวม ตาบวมเลยค่ะ
แต่ก็ชอบกับการเล่นบทที่ได้แสดงเรื่อง ชีวิตอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะแต่ว่าก็ต้องสลับสลับกันไม่งั้นมันจะเหนื่อยมากค่ะ
ตอนนี้เล่นบทร้ายแล้วด้วย
อ๋อเหรอ
ฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับในเรื่อง
เคยเล่นเอาไว้ลากนคราอันนั้นก็จะเป็นร้ายแบบเด็กๆเป็นแบบพีเรียดอันนี้ก็พีเรียดเหมือนกันเรื่องเปรตวัดสุทัศน์
ครับ
อืม
ค่ะ
นี่เล่นร้าย
ร้ายค่ะ
แต่ก็ยังมีร้องไห้
มีค่ะก็เป็นชีวิตเหมือนกันมันแบบว่าสอนเรื่องบาปบุญคุณโทษถ้าคือแบบว่าใครทำเวรกรรมอะไรไม่ดีไว้ตายไปก็เป็นเปรตไอ้ช่วงที่แบบจะเป็นเปรตช่วงที่พระเอกไม่รักอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบมีแค้นๆมีอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
ใช่ไหม ค่ะ
ใช่เรื่องบาปบุญคุณโทษเนี่ยมีจริง
ก็เหนื่อย
ค่ะ
ผมเพิ่งไปเรียนมา
เอ้ยคุณซึ้งคุณซึ้ง
กำลังทราบซึ้งและพระธรรมอยู่
ซึ้งในรสพระธรรมมีบทที่ถนัดสุดก็คือ ชีวิตนี่แหละ
บทชีวิตค่ะ
ชีวิต ซึ่งเรามีภาพมายืนยันนะครับว่าคุณนุ่นเนี่ยเรียกว่า ร้องไห้น้ำตาเนี่ยประมาณ200 ลิตรแล้ว
ต่อมแตก
ตอนตาแตกไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพเหล่านั้นกันครับเชิญครับ
ใช่ลูกของคุณพ่อ อะไร อันนี้ตอนไหนโนรา แล้วคุณแม่เองเกรงใจเขา ไม่เคยโต้แย้งเลยสักครั้งหนึ่ง
นี่ใครอ่ะ หนูเหรอ
ใช่ค่ะ
แม่ร้องแต่เด็กเลย
ตอนสุดท้ายนั่น
ใครก็ไม่ทราบค่ะ
สุดท้ายนั่นใครฮะนุ่น
ดูจากแก้มได้ค่ะ
กี่ขวบคะกี่ขวบจำได้ไหมคะ
คงประมาณขวบสองขวบสองขวบมั้งคะไม่ทราบเหมือนกันไม่แน่
นี่ร้องไห้ตั้งแต่เด็กจนโตจนเล่นละครจน
เรียกว่าฝึกมาเลย
ไม่ใช่บ่อน้ำตาแตกแห้งไปเลยเหรอคะ
ก็ของนุ่นนี่ก็จะมีปัญหาเรื่องตาบ้างเพราะว่าเนื่องจากบางทีถ่ายละครเนี่ยเลิกดึกไม่ได้นอนอะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับเป็นละครชีวิตด้วยก็จะร้องไห้บ่อยก็เป็นต้อลมอยู่พักหนึ่งค่ะก็ไปหาคุณหมอก็หายแล้วค่ะ
ค่ะ แล้ว
ก็คุณหมอก็บอกว่า เวลาไปไหนข้างนอกให้ใส่แว่นกันแดดตลอดอะไรเงี้ยก็บอก
อืม
ไม่ต้องกลัวคนอื่นว่ากันแดด <laughs> ให้ใส่ไปเถอะค่ะ
ใส่ไปเถอะใส่ไปเถอะ
คือเห็นคุณนุ่นใส่แว่นดำนี่อย่าคิดว่านั่นจริงๆแล้วคือต่อมน้ำตาไม่ดีใช่ไหมฮะเพราะว่าโดนแดด
โดนแสงมากๆโดนลมมากๆก็จะอักเสบ
โดนลมไม่ได้เลยโรคนี้อันตรายมาก
ค่ะ
เพราะตามันแห้ง
แต่ตอนนี้ยังต้องดูแลอยู่ไหมคะต้องหยอด
ก็มีบ้างเล็กน้อยค่ะแต่ไม่ค่อยแล้ว
ถ้าเวลาเข้าละครที่จะต้องมีแสดงบทน้ำตาเยอะๆล่ะคะต้อง น้ำตาตัวเองยังออกไหมคะ
ออกค่ะยังออก
อ๋อ
รำมากี่เรื่องแล้วฮะ
ทำก็ปอบผีฟ้า แค่เอื้อมโนราแล้วก็มาล่าสุดนี่คือแม่อายสะอื้นค่ะ
ก็จะต้องรำอีกแล้ว
ค่ะ
รำเกือบทุกเรื่องเลยแล้วมีรำอะไรบ้างในแต่ละเรื่องจำได้ไหมคะ
ปอบผีฟ้าก็จะเป็นลำผีฟ้าที่พูดไปนะคะ
ค่ะ
แค่เอื้อมก็จะเป็นลำทางเหนือเป็นอะไรฟ้อนสาวไหม
อ
ฟ้อนสาวไหมส่วนโนราเนี่ยมีทั้งโนราใต้
ืม
โนราภาคกลาง
ค่ะ
แล้วก็มีฟ้อนต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
คือในเรื่องโนราเรื่องเดียวเนี่ยเป็นบรรจุการร่ายรำไว้หลายอย่างมาก
ใช่ค่ะก็เหมือนชีวิตตอนอยู่เรียนที่นาฏศิลป์นะคะ
สีนวล
ครับ
เวลาไปออกงานฉุยฉาย
ฉุยฉาย
อ๋อว่ามันต้องไปออกงานก็คือเราก็รำเหมือนรำออกงานจริงๆในเรื่องเนื้อเรื่องก็สอดคล้องกับตอนที่เราเรียน
ด้วยค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้โหก็รำหลายอย่างกันแล้วจะมีใครมาสอน
ก็อย่างตอนโนราก็จะมีครูบัวที่เป็นศิลปินแห่งชาตินะคะมาสอนให้แล้วก็มีครูแหง่ที่เขาเป็นผู้นำของท่าโนรากลางเลยค่ะเขาจะรำสวยมากอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ท่านก็จะมาสอนให้ในกองถ่ายเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมาต่อกันอย่างนี้เลย
เคยพบ เคยพบหรือว่าเคยเจอร่วมงานกันมาก่อนกับครูเหล่านั้นไหมคะ
ก็จะของครูบัวเนี่ยเพิ่งได้รู้จักตอนที่บวงสรวงละครโนราส่วนครูแหง่นี่ก็รู้จักนานแล้วค่ะที่กรมศิลป์
อืม
และในวันนี้เราก็ได้มีโอกาสเชิญคุณครูท่านหนึ่งของคุณนุ่นมาพูดคุยกับเรานะครับขอต้อนรับคุณครูไก่สุรัตน์จงดาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณครูไก่นะคะครูไก่นี่คือครูที่
ครับ วิทยาลัยนาฏศิลป์
สอนกันมาตั้งแต่
ค่ะ
เด็กๆเลยครับผมครับ
เด็กๆเลย สอนน้องนุ่นมากี่ปีคะครูไก่คะ
โอ้
หลายปี
หลายปีเกือบ6 ปีครับ
เริ่มตั้งแต่สมัย
ม.1 ครับ
โห
นี่โห
หนักใจไหมคะลูกศิษย์คนนี้
ไม่หนักใจเพราะนุ่นเป็นคนเรียบร้อยฮะ
เหรอคะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
สอนง่ายสอนง่าย
สอนง่ายครับ
เคยซนเคยดื้อเคยอะไรไหมฮะครู
ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีดื้อไม่ค่อยมี หรือมีแต่ไม่เห็น
อย่างคุณนุ่นนี่รำเป็นตัวนางหรือตัวพระ
นุ่นลำพระ
นุ่นลำตัวพระครับ
ทำไมถึงรำพระเรานึกว่าดูคุณนุ่นเนี่ยแบบบอบบางอ่อนแอนอย่างนี้ต้อง
ลำพระ โอ้
หัวเถิกตัวนาง
เป็นตัวนาง ทำไมถึงเป็นพระได้ฮะคุณครู
นุ่น
ก็ดูเขาสูงโปร่งนะฮะ ดูโปร่งแล้วก็หน้าเขาเนี่ยหน้าลูกไข่
ค่ะ
หน้าลูกไข่เขาสูงโปร่งจะเป็นตัวพระ ถ้านางเนี่ยจะต้องท้วมๆหน่อยแล้วหน้าแป้น
อ๋อ มีคนหนึ่งฮะครูครับผมขอฝาก
ๆได้เลยเนี่ย
ติดครูกลับบ้านไปด้วยได้ไหมฮะคนนี้
ดิฉันรำได้เป็นนางชั่วชีวิตเลยค่ะ
ได้ พี่นุ่มแหม่มต้องเป็นนางพวกนี้ฮะ นางสัมมนักขา
นาง
โอ้ย
คุณรู้ไหมฮะนางสำนักขาคือ
คือ
นางยักษ์ไง
ยักษ์
คุณขาดัญญาเป็นนางแบบนะจ๊ะ
เล็บด้วย
นี่
คุณ
งั้นแสดงว่าลูกศิษย์คนนี้ครูไก่สบายใจได้
ครับผม
สอนมากับมือ
ฮะ
นอกจากสอนรำแล้วเนี่ยคุณครูไก่เนี่ยยังมีโอกาสช่วยคุณนุ่นทำการบ้านด้วย
ใช่
การบ้านอะไรครับตอนนั้น
โทรเขาโทรมาเลยครูไก่แต่งกลอนให้หน่อย
ตอนนั้นคุณนุ่นเรียนอยู่ที่ไหน
เรียนอยู่สวนดุสิตนะ
เรียนอยู่สวนดุสิต
คือ
ฮะ
ค่ะ
จบจากนาฏศิลป์ไปแล้ว
ค่ะ
ฮะ ฮะ
เนื่องจากว่าไม่มีเวลา
ไป
แล้วแต่ละครแล้วก็คือแต่งกลอนแล้วแป๊บเดียวเอา3 บทนะ
โทรมาสั่งอย่างนี้เลย
โทรมาสั่ง
และครูไก่ก็เขียนให้
ก็เขียนให้ฮะ
แต่ไม่ได้เอาทุกบทนะก็เลือกดูแต่งเองด้วย
โอ้นี่เบื้องหลังความสำเร็จอยู่ที่ครูไก่นะคะ
หลายท่านเลยค่ะตอนแรกรับปริญญานี่กะจะแบบว่าเขียนหนังสือขอบคุณแต่ละคน
เวลาทำเทปแบบเขาจะมีขอบคุณตรงปกซีดีอ่ะคุณน่าจะแบบว่าขอบคุณครูไก่ที่เอื้อเฟื้อ
ไปเยอะมาก
ที่เอื้อเฟื้อกันบ้านบทกลอนให้เขาเรียกกิตติกรรมประกาศ คุณครูไก่ได้มีพอคุณนุ่นได้เข้ามาเล่นละครเนี่ยคุณครูไก่ได้มีโอกาสมาสอนเรื่องรำเรื่องอะไรนี้บ้างไหมฮะ
ใช่มีฮะ
ในเรื่อง
อย่างเรื่องโนราอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
โนราคืออย่างนุ่นเนี่ยเขาถ่ายละครดึกแล้วก็มันต้องจำมันไม่ใช่รำอย่างเดียวนะฮะมันก็ต้องมีทั้งบทอื่นๆด้วยทีนี้เขาไม่มีเวลาที่จะฝึกซ้อมมากก็คือฝึกซ้อมหนึ่งเที่ยวแล้วถ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็คอยเป็นไกด์ซ้อมแล้วก็
ซ้อมแล้วก็ถ่ายเลย
สุดเร่งรัด
ถ่ายเลย <laughs> เราก็นุ่นถ่ายอยู่ตรงนี้ผมก็อยู่หลังกล้องฮะ
อ๋อ
รำไปด้วยฮะ
คอยรำให้คุณนุ่นรำตาม
ค่ะ
นี่เบื้องหลังความสำเร็จอีกเรื่องหนึ่ง
เห็นว่าคุณครูไก่มาตั้งแต่บ่ายสอง
ฮะ
ได้ถ่ายตอน
บางทีได้ถ่ายตอนตี 1ตี 2เนี่ย
โอ้โหรออยู่ครึ่งวัน
แต่ครูไก่ก็รอได้
รอได้ครับเพื่อลูกศิษย์ครับ
นี่กำลังจะถามพอดีเลยประทับใจอะไรในตัวลูกศิษย์คนนี้บ้างคะ
คือว่า
ไม่มีเลย
ต้องมีบ้างแหม
สอนไม่ได้เลย
10 กว่าปี
ก็ประทับใจในความที่เขาไม่ค่อยลืมครูบาอาจารย์มีอะไรก็โทรมาหาอะไรเงี้ยฮะครูไก่อะไรเงี้ยมีงานตรงนี้ตรงนี้ช่วยหน่อยสิอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
คือมีเรื่องให้ช่วยถึงโทร
มีเรื่อง
ทุกวันนี้คุณนุ่นยังได้โทรไปปรึกษาครูไก่อยู่
โทร
ก็โทรค่ะเพราะว่าเรื่องละครเรื่องใหม่เนี่ยแม่อายสะอื้นก็ต้องมีเกี่ยวกับรำด้วยค่ะครูไก่ก็จะหาคนมาสอนรำให้อะไรอย่างนี้
อืม อืม ไปดูด้วยฮะฟ้อนดาบ ตอนนี้เขารำแบบ
เริ่มมีรูปแบบใหม่มาแล้ว
ฟ้อนดาบแบบเหนือฮะแม่อาย
ค่ะ
ค่ะ
สะอื้นเรื่องเหนือเหนือเขาต้องมีเชือดคอตาย เดี๋ยวคอยดู
ครูไก่ก็ส่งคนไปสอนให้
ของคนไปสอนแล้วช่วยดูด้วยฮะอะไรไม่สวยตรงนี้ต้องให้มันเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
เพื่อผลงานออกมาให้ดี
อืม
ก็เรียกว่าจบมาแล้ว10 ปีครูไก่ก็ยังตามสอนเรื่องรำเรื่องอะไรอยู่ถึงทุกวันนี้เลย
อ่า อ่า
เนาะไม่แล้วไม่สุด
แล้วตอนนี้เนี่ยคุณนุ่นกำลังจะเปิดโรงเรียน
ฮะ
ก็เป็นที่ปรึกษา
การที่ปรึกษา
ก็เป็นที่ปรึกษาอีก
โทรมาเลยจะเปิดโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ทำหลักสูตรทำอะไรอย่างเงี้ยฮะที่ปรึกษา
อ๋อเป็นคนร่างหลักสูตรเลยนะครับนี่
ครูไก่เห็นด้วยไหมคะกับการเปิดโรงเรียนสอนแบบนี้ค่ะ
เห็นด้วยเห็นด้วยฮะเห็นด้วยเพราะว่า หนึ่งก็คือเด็กๆเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยคือการไปเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่หนึ่งเด็กจะต้องไปเนี่ยต้องรักจริงๆต้องรักเพื่อจะไปประกอบอาชีพจริงๆเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าไม่รักเนี่ยอยู่ไม่ได้นาน
คงไม่เลือกเรียนอันนั้นแน่ๆค่ะ
น่าคงไม่เลือกนานถ้าเด็กที่จะฝึกฝนอย่างศิลปวัฒนธรรมไทยอะไรเงี้ยเลยเป็นตัวเลือกทางหนึ่งให้ไม่เฉพาะเด็กอะฮะทั้งคนโตทั้งผู้ใหญ่อะไรเงี้ยฮะที่จะไปเผยแพร่จะไปเรียนเมืองนอกเนี่ย
ค่ะ จะว่าไปเดี๋ยวนี้โรงเรียนสอนอะไรเกี่ยวกับไทยๆรำๆนี่มีน้อยเนาะ
ดนตรีไทยมีอะไรอย่างนี้
ฮะดนตรีไทยฮะ ฮะคือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งฮะคือให้เด็กที่จะฝึกความสามารถพิเศษอะไรเงี้ยฮะหรือผู้ใหญ่ที่จะอย่างพี่นุ้มแหม่มเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
จะเดินทางไปต่างประเทศ
ครับ
อยากจะมีโชว์สักโชว์สองโชว์
ฮะก็ มีโชว์อะไรที่เป็นไทยๆสักโชว์โชว์ก็เข้าไปโรงเรียนน้องนุ่น
ค่ะ เอา
แล้วคิดดูพี่แหม่มเวลาแบบว่าคนประกวดอะ
ค่ะ
อย่างสมมติว่าใครประกวดมิสทีนไทยแลนด์
อืม
เวลาความสามารถเนี่ยการรำไทยก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นคนไทยอะ
อืมอืมอืม น่าเอาไปนำเสนอ
เออฮะ
เช่นถ้าได้เป็น Miss Thailand Universe อย่างเงี้ยก็
ใช่
ใช่
มีหัดรำไทยไว้ก็ไม่เสียหลาย
ใช่
ค่ะ
สามารถไปรำโชว์ที่ต่างประเทศได้
ใช่ ใช่ฮะ
เดี๋ยว
ถ้า
อ่า
นี้โชว์ชุดนะ
ไปหัดตอนนั้นเลยเนี่ยมันก็ยังแข็งๆอะค่ะมันต้องใช้เวลา
อืม
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณครูไก่นะคะที่มาพูดคุยในรายการจันทร์เจ้าของขอบคุณคุณสุรัตน์จงดาค่ะขอบคุณค่
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณค
ะ
ค่ะ
รับ และในช่วงหน้าครับเรากลับมาพบกับรายละเอียดของโรงเรียนนี้พร้อมกับหุ้นส่วนคนสำคัญครับรอสักครู่ครับ
ความสุขจังเลยนะคะเวลาน้องนุ่นรำ
ชอบของสวยๆงามๆค่ะยิ่งถ้าแต่งชุดไทยอะไรเงี้ยชอบค่ะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าชุดอะไรคะที่ใส่อยู่
อันนี้ คือชุดทั่วๆไปค่ะเวลาเรียนเนี่ยบางทีเสื้อก็เป็นเสื้อนักศึกษา
เขาจะแต่งแบบนี้ ค่ะ
แล้วก็ผ้าแดงค่ะเพราะว่าจะได้ง่ายต่อการรำค่ะ
อ๋อ
ทำไมถึงชอบอะไรในการรำครับคุณนุ่นถึงหลงไหล
อืมไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่ว่าชอบตั้งแต่เด็กๆค่ะพอมีโอกาสเนี่ยตอนที่จะขึ้นมหนึ่งนะคะก็เลย ก็บอกพ่อจะเข้าโรงเรียนเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลือกเองเลยเหรอคะ
เลือกเองค่ะ
เพราะว่าเด็กๆส่วนใหญ่เราจะเห็นชอบ เรียน dance ต้องมี jazz dance มีบัลเล่มีแต่น้องนุ่นเลือกเรียนรำที่บ้านแปลกใจไหม
ค่ะก็ชอบค่ะ <laughs> เขาเห็นว่าชอบรำตั้งแต่เด็กๆค่ะก็ไม่ว่า
ที่เรียกว่าชอบตั้งแต่เด็กๆนี่คือชอบตั้งแต่สมัย เด็กแค่ไหนฮะ
เห็นคุณพ่อบอกว่าประมาณแบบ3 ขวบอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบจะขอรำด้วยอะไรเงี้ยตอนอนุบาลนะคะ
3 ขวบนี่คือ
ก็มีรำกันอะไรเงี้ยขอรำด้วยอะไรเงี้ย
อนุบาล คุณนุ่นจำความทรงจำครั้งแรกๆเมื่อรำสมัยเด็กอนุบาลได้ไหมฮะว่าเป็นยังไง
ในช่วงเวลารำเนี่ยจำไม่ได้ว่ารู้สึกยังไงแต่ว่าจำได้แค่ว่าไปขอเขารำค่ะเพราะว่านอกนั้นนี่เป็นรุ่นพี่หมดเลย
คือโรงเรียนไม่ได้บังคับ
ก็รำไป
จนกลายมาเป็นความฝันที่ตัวเองอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับ รำ
ใช่ค่ะพอมันเริ่มเรียนมัธยมที่นาฏศิลป์แล้วเนี่ยก็รู้สึกชอบอยากเปิดโรงเรียนสอนรำจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่คิดว่ามันจะได้เป็นจริงเลยนะคะก็มาคิดๆกับเพื่อนมาอะไรดู
ค่ะ นี่ความคิดนี้หนูมีมาตั้งนานแล้วเหรอคะ
ตั้งแต่มัธยมค่ะ
โอ้โหเป็นมัธยมตั้งคิดอยากจะเป็นเจ้าของโรงเรียนเลย
ใช่ค่ะแต่ตอนนั้นคิดว่ามันยังไม่มีเงินค่ะ <laughs> นี่พอเก็บไปเรื่อยๆก็พอมีบ้าง
แล้วความฝันนั้นก็ยังอยู่
ยังอยู่ค่ะปีนี้น่าจะเสร็จค่ะ
แล้ววันนี้ก็มีผู้ร่วมอุดมการณ์นะคะหรือว่าเรียกว่าหุ้นส่วนคนสำคัญอีกท่านหนึ่งที่จะมาพูดคุยกับเราค่ะคุณหนิงปณิตาพัฒนหิรัญค่ะ เดินสะดุดลงมา สวัสดีนะคะแม่คุณสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนิง
กลัวหล่นมากเลยค่ะผู้ที่โชคโชนไปด้วยอุบัติเหตุ
นั่งดีๆนะคะเพราะว่าคอยังอยู่ปกตินะคะ
เดินออกมากลัวหล่น
เนี่ยหนูเดินเดินพี่ยังกลัวหนูสะดุดเหมือนกันน่ะหนูก็กลัวใช่ไหม
กลัวเหมือนกันค่ะ
วันนี้มีหัวโขกไปทีหนึ่ง
เป็นไงคะหนูสหายดีหรือยัง
เจอพี่แหม่มทีไรเจอคำถามนี้ทุกทีเลยนะคะ
เพราะว่าหนูรถชนได้เจอพี่สองครั้งนี่รถชนสองครั้งเลยขอให้เป็นอุบัติเหตุครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายจะไม่เกิดขึ้นอีกนะคะเห็นบอกว่าหนูมาร่วมหุ้นกับ
ใช่ค่ะ ว้า
น้องนุ่น
ค่ะ
เปิดโรงเรียน
โรงเรียนค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหนูชอบรำกับเขาเหมือนกันเหรอคะ
จริง
ดูท่ามันไม่ใช่ไง
เดี๋ยววันนี้เหมือนโดนเอามาเผาเลย
หนูชอบรำไหมคะ
คือจริงๆแล้วก็เรียนรำตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันแต่ว่าจริงๆจะถนัดไปทางเต้นมากกว่า
ค่ะ
ก็เลยโรงเรียนที่จะเปิดก็จะมีเต้นด้วย
ทั้งเต้นทั้งรำเพราะว่า
ค่ะ ทั้งเต้นทั้งรำ
เต้นอะไรเต้นอะไร
จะได้เลือก
เป็นแจ๊สค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
หลายๆท่านอ่านไม่รู้ว่าเคยเรียนแจ๊สมาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะหนิงเรียนกับคุณเล็กภัทราวดีตั้งแต่ยังเด็กๆอยู่เหมือนกันค่ะ
เรียนอยู่กี่ปีครับ
ประมาณ5 ปีได้อะค่ะ
โอ้ไม่ได้เรียนสั้นๆเลยนะเรียน
ถามก่อนโรงเรียนนี้มีกี่หุ้นส่วนเนี่ย
ปี
ก็สี่ค่ะ
มีน้องนุ่น
สี่หุ้น
น้องหนิง
สี่
ค่ะ
และ
หุ้น
สี่หุ้น
ใครอีก
มีพี่นกน้อยด้วย
คุณเขตด้วยไหมคะคุณเขต
ด้วย
ค่ะ
ด้วย
ค่ะ
แล้วก็พี่นกน้อย
พี่นกน้อยค่ะ
ถ้าแบ่งหน้าที่เราก็จะแบ่งได้ว่าอย่างของน้องนุ่นเนี่ยก็จะเป็นแผนกรำไทย
ค่ะ
ของน้องหนิงก็จะเป็นแผนกแดนซ์
ค่ะ
ทั้งหมดแล้วคุณเขตสอนอะไรอ่ะ
ก็ <laughs> ไม่ได้สอนได้อยู่ในเรื่องของประสานงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะวิ่ง
ดูแล
อ๋อ
งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชื่อโรงเรียนเรายังไม่ทราบเลยว่าชื่ออะไรครับ
หน้าตะกะค่ะนอหนูสระอาตอมันตักกอไก่
มีความหมายว่าอะไรคะ
ผู้ฟ้อนรำการฟ้อนรำค่ะ
หนูได้ชื่อนี้มาจากไหน
พจนานุกรม
โอเค
เปิด
เขาเปิดกันเลยอ่ะ
เพราะตอนแรกแบบคิดดูเอ้ยจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษลองคิดกันอะไรเงี้ยก็แบบในเมื่อเราเปิดแล้วน่าจะหาคำที่มันเพราะๆแล้วก็ดูเป็นไทยๆอะค่ะก็เลยซื้อพจนานุกรมมาเลยค่ะเปิดอันยาวๆมันก็มันไม่พอมันสั้นๆ
มีชื่อที่เข้าชิงไหมเพราะว่าจะเปิดมันต้องมีหลายๆชื่อหาชื่อมาต่างๆนานามีชื่อที่เข้าชิงนอกจากนาฏกะจำได้ว่ามีชื่ออะไรบ้าง
ก็จะมีแบบว่าพวก acting art หรืออะไรพวกเนี้ย drama act art อะไรเงี้ย
ภาษาอังกฤษไปหน่อย
ใช่
ไม่ถนัด
ก็เลยพอเปิดดูโป๊ะเลยค่ะ
หน้าตะกะ
หน้าตะกะค่ะตอนแรกมีหน้าตะกะกับหน้าตะยะความหมายเหมือนกันค่ะก็เป็นหน้าตะกะแปลกๆดีค่ะ
คิดไว้หรือยังครับว่าจะสอนเด็กอายุประมาณเท่าไหร่
ก็4 ขวบขึ้นไปค่ะแต่ว่าถ้าเป็นคอร์สที่เรียนด้วยกันก็ต้องเป็น4 ถึง 7อะไรเงี้ยให้มันอยู่กลุ่มเดียวกันถ้า8 ถึง 10อะไรเงี้ยค่ะก็จะอยู่กลุ่มเดียวกัน
ภาพของโรงเรียนที่หนูวางกันไว้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ดูอบอุ่นเล็กๆค่ะไม่ได้ทำกิจการแบบใหญ่มากค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นทาวน์เฮาส์สุดเป็นทาวน์เฮาส์ตอนแรกคิดไปคิดมาว่าจะเป็นยังไงดีอะไรเงี้ยทาวน์เฮาส์ก็สะดวกสุด
เห็นบอกว่าตอนแรกมีแบบไปแถวห้างสรรพสินค้าเหมือนกัน
ไปในห้าง ใช่ค่ะ ปรากฏว่า
ไปไปมา
มันก็หลายหลายอย่างมันขัดข้องค่ะ ก็เลย
ลงตัวที่ทาวน์เฮาส์แล้วตอนนี้ขั้นตอนของการดำเนินการสำหรับโรงเรียนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
ดีกว่า ค่ะ ค่ะ ก็ติดต่อในเรื่องของการเช่าพื้นที่แล้ว ตอนนี้ก็เหลือเวลาว่างมาดีลกันตกแต่งเล็กน้อยค่ะ
ร่างหลักสูตรเสร็จเรียบร้อยหมดหรือยัง
ร่างหลักสูตรแล้วค่ะ
มีหลักสูตรอะไรบ้างคะที่จะสอน
ก็จะมีของเนี่ย4 ถึง 7เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการรำพื้นฐานง่าย ๆ ค่ะ ให้เด็กมีพื้นฐานก่อน พอโตขึ้นไปก็จะเป็นแบบการรำวงคือแบบพื้นฐานง่ายๆรำสีนวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครแบบที่มีพื้นฐานรำอยู่แล้ว แล้วอยากมารำเพลงที่มันยากขึ้นมาเต้นเพลงที่มันยากๆขึ้นเนี่ยก็ได้ค่ะ
ก็คือหลักๆก็จะมีรำไทยกับมีแจ๊สแดนซ์ก่อนสองอย่างใช่ไหม
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เราจะเป็นผู้สอนเองไหมคะ
สอนค่ะ
เนาะเด็กๆ นักเรียนคงอยากจะเรียนคลาสเดียวกับครูนุ่น
ผมยังอยากเลยอย่าว่าแต่เด็กนักเรียนเลย อยากเรียนรำแม่รู้สึกใจรักเรื่องการรำก็ทันที
เริ่มมีคนสมัครมาหรือยังคะ
มีคนถามเยอะเหมือนกัน
ฝากตัวเป็นศิษย์หรือยัง
มีค่ะ
แต่แล้วยินดีด้วยนะคะน้องๆที่ได้รับการตอบรับดีขนาดนี้
มีก็ดีอยากให้เด็กอยากให้เด็ก
ค่าเรียนแพงไหม
ไม่แพงค่ะ
200
ก็อยู่
คืออย่างที่
แหม
อย่างนั้น
200
อ้าวก็บอกไม่แพงก็บอกไม่แพงฉันก็เหมาไป200สิยังสำหรับฉัน200มันไม่แพง
200ทำเล็บคุณได้เล็บเดียวเอง
ตายเมา200มาที่ร้านฉันแค่เล็บขบให้ด้วย แล้วยังไงแล้วยังไง อย่างนี้หนูสอนเอง และมีครู
ค่ะ จะมีครูแต่ละด้านของแต่ละสาขาด้วย
มาสอนด้วย
วันนี้เราก็ได้พูดคุยกับคุณนุ่นในถึงเรื่องของความศรัทธาในตัวองค์พระพิฆเนศนะครับซึ่งยึดเหนี่ยวมาตั้งแต่สมัยยังเรียนโรงเรียนนาฏศิลป์อยู่
ค่ะ ใช่แล้ว
วันนี้กำลังจะเป็นเจ้าของความฝันมีโรงเรียนนาฏศิลป์เป็นของตัวเองแล้ว
ค่ะ
คิดว่าจะมีองค์พระพิฆเนศ
มีแน่นอนค่ะ เพราะยังไงเนี่ยนุ่นกับหนิงเนี่ยก็บูชาแล้วก็นับถือท่านอยู่แล้วนะคะ ก็อยากจะให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยได้รู้จักแล้วก็ได้บูชาสักการะด้วยค่ะ
นะคะ และขอให้ความฝันที่น้องๆทั้งสองคนเนี่ยประสบความสำเร็จในโดยเร็วที่สุด
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
และขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราในคืนนี้ค่ะ คุณนุ่นวรนุชวงศ์สวรรค์และคุณหนิงปณิตาพัฒนาหิรัน ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ ทางรายการของเรานะครับ ขอมอบของขวัญนะครับ ซึ่งเหมาะกับตัวผมมากเลยนะฮะ ทาวน์เฮาส์ตุ๊กตาหมีน้อยนะครับ ของนมผงตราหมีพีไบโอวัน
เป็นทาวน์เฮาส์โรงเรียนนา
นาตกะนี่จากบริษัทเนเล่นะครับ ขอมอบให้แขกรับเชิญทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ร่วมกันเปิดทาวน์เฮาส์ใช่ไหมคะก็ให้ทาวน์เฮาส์ไปหนึ่ง
น่ารักมาก
ดิฉันขอเชิญชาวภูเก็ตและนักท่องเที่ยวนะคะ ร่วมเรียนรู้วิธีใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าในงานถนนน้ำหาร2ค่ะ ในบ่ายวันศุกร์ที่ 28 มีนาคมนี้ ณบริเวณลานหน้าศูนย์เยาวชนเทศบาลเมืองภูเก็ตค่ะ
ครับ และสำหรับรายการจันทร์เจ้าของในคืนวันนี้คงต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่คืนวันจันทร์หน้าครับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ